สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกัน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสอง ภาวนาด้วยกันในบทอ่านจากธรรมนูญเรื่องพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของสภาสังคายนาวาติกันที่สองนะครับซึ่งมีบันทึกไว้ในหัวข้อบอก พระคริสตเจ้าสถิตในพระศาสนจักรของพระองค์นะครับ ก็มีเขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอก พระคริสตเจ้าสถิตในพระศาสนจักรของพระองค์เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาประกอบพิธีกรรม พระองค์สถิตในเครื่องบูชาในพิธีบูชามิสา ในตัวบุคคลของพระศาสนจักร เป็นพระคริสตเจ้าองค์เดียวกับที่แต่ก่อนได้ถวายพระองค์บนไม้กางเขนและบัดนี้ทรงถวายโดยการ อาศัยศาสนบริกร และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์สถิตอยู่ในรูปปรากฏของศีลมหาสนิท พระองค์สถิตอยู่ในศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยพระฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ จนว่าเมื่อใครคนหนึ่งทำพิธีล้างบาป เป็นพระองค์เองที่โปรดศีลนั้น พระองค์สถิตอยู่ในพระวาจาของพระองค์ เพราะเป็นพระองค์เองที่ตรัสเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์และที่สุดพระองค์ประทับอยู่เมื่อพระศาสนจักรอธิษฐานภาวนาและขับร้อง เพราะพระองค์เองได้ทรงสัญญาว่าที่ใดมีคนสองสามคน ประชุมกันในนามของเราเราจะอยู่ที่นั่นท่ามกลางพวกเขา ที่จริงพระคริสตเจ้าทรงให้พระศาสนจักรมีส่วนร่วมกับพระองค์เสมอในการประกอบพระราชกิจอันใหญ่ยิ่งนี้ซึ่งภารกิจที่ถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเป็นเจ้าอย่างสมบูรณ์และทำให้มนุษย์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระศาสนจักรเป็นเจ้าสาวสุดที่รักซึ่งร้องหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและถวายนมัสการพระบิดาเจ้าผู้สถิตนิรันดรโดยทางพระองค์ดังนั้น จึงเป็นการถูกต้องที่จะถือว่าพิธีกรรมเป็นการปฏิบัติหน้าที่สงฆ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าในพิธีกรรมมนุษย์ได้รับความศักดิ์สิทธิ์อาศัยหมายสำคัญที่ได้เห็นและมีผลตรงความหมายสำคัญนั้นบ่งบอกถึงพระกายทิพย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นผู้ประกอบ ประชาคารวกิจทั้งหมดกล่าวคือพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะและบรรดาผู้เป็นอวัยวะของพระองค์ ดังนั้นการประกอบพิธีกรรมทุกอย่างเป็นกิจการศักดิ์สิทธิ์ดีเด่นกว่ากิจการอื่นๆทั้งปวง เนื่องจากเป็นกิจการของพระคริสต์เจ้าสงฆ์สูงสุดและพระกายของพระองค์คือพระศาสนจักรจึงไม่มีกิจการอื่นใดของพระศาสนจักรเสมอเหมือนในด้านประสิทธิภาพ การร่วมในพิธีกรรม ที่ประกอบบนแผ่นดินนี้เรามีส่วนในการลิ้มรสล่วงหน้าในพิธีกรรมแห่งสวรรค์ซึ่งประกอบในนครเยรูซาเล็มศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นจุดหมายการเดินทางของเราในการจาริกแสวงบุญ ในนครเยรูซาเล็มนี้พระคริสตเจ้าประทับเบื้องขวาพระเป็นเจ้า ในฐานะ ศาสนบริกรแห่งสักการสถานและพระพลาแท้จริง เราขับเพลงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าพร้อมกับบรรดานักรบในกองทัพสวรรค์ เมื่อเราแสดงความนับถือบรรดานักบุญที่ล่วงลับไปแล้วเราก็หวังว่าจะได้ร่วมความสุขและมิตรภาพกับท่าน เรารอคอยพระผู้ไถ่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราจนกว่าพระองค์ ผู้ทรงเป็นชีวิตของเราจะปรากฏมาและเราก็จะเป็นจะปรากฏในสิริรุ่งโรจน์กับพระองค์ด้วย ตามประเพณีอันสืบเนื่องมาจากบรรดาคริสตสาวกและมีต้นกำเนิดมาจากวันที่พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพ พระศาสนจักรฉลองทำล้ำลึกปัสกาทุกๆแปดวันซึ่ง เรียกอย่างถูกต้องว่าวันพระเจ้าหรือวันอาทิตย์ ในวันนั้นสัปบุรุษ ต้องมาประชุมกันเพื่อฟังพระวาจาพระเจ้าและร่วมในพิธีสักการะบูชา ขอบพระคุณ จะได้คิดถึงการรับทรมานการกลับคืนพระชนชีพและการรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าและขอบพระคุณพระเป็นเจ้าซึ่ง ได้ทำให้เรากลับมีชีวิตใหม่อาศัยการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าจากบรรดาผู้ตาย เพราะฉะนั้นวันพระเจ้าจึงเป็นวันฉลอง ครับพี่น้องเราภาวนาบทนี้เราได้ฟังเรื่องราวจากสังคายนาวาติกันที่สอง เรื่องพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เราก็พอเข้าใจทันทีนะครับว่า พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีความหมายมีความสำคัญยังไงนะนี่ก็บอกว่าเป็นพิธีกรรมที่ทำให้เรากับพระเป็นเจ้านั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นวันเฉลิมฉลองสำคัญเพราะนั้น เราจึงบอกว่าวันอาทิตย์อย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระบัญญัติของพระศาสนจักรวันอาทิตย์อย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์คือ ให้มนุษย์นั้นให้สัพบุรุษนั้นได้มอบถวายแด่พระเป็นเจ้าฉลองวันวันหนึ่งให้เวลากับพระเป็นเจ้าด้วยการสำนึกด้วยความสำนึกในความรักที่พระองค์มีและก็ประกอบพิธีกรรมเพื่อ ถวายแด่พระเจ้าเพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คำว่าตะกี้ที่ได้ยินในคำในในบทภาวนาตะกี้บอกพูดถึงนครเยรูซาเล็มศักดิ์สิทธิ์นั้นก็หมายถึงพระราชัยสวรรค์หมายถึงเมืองสวรรค์นั่นเองว่าที่นั่นเองก็จะมี พระเป็นเจ้ามีบรรดานักบุญมีบรรดาเทวดาและก็ร่วมกัน สรรเสริญนมัสการถวาย พระเกียรติถวายพระสิริโรจนาพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเป็นเจ้านี่คือความหมายที่เราได้ยินได้ฟังในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องคำว่าพระคริสตเจ้าสถิตในพระศาสนจักรของพระองค์จึงเป็นจริงด้วยประการฉะนี้ว่าพระองค์ทรงอยู่ และก็ร่วมกับเราในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ ด้วยการเสด็จลงมาของพระองค์ด้วยการประทับอยู่ของพระองค์ในศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเมื่อเราพูดถึงพิธีกรรมเนี่ยเราจึงหมายถึง ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นเป็นหลักเป็นหลักศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีเจ็ดประการเนี่ยเป็นพิธีกรรมแล้วก็มีพิธีกรรมอื่นๆอีกแต่ว่าก็เน้นสำคัญที่สุดก็คือ พิธีบูชาขอบพระคุณหรือพิธีบูชามิสานี่คือ ความหมายที่อยากจะบอกในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนั้นวันนี้พี่น้องจึงขอให้เราได้ใช้โอกาสทุกโอกาสที่เราร่วมในพิธีกรรมต่างๆนั้นจะได้สำนึกในความเป็นจริงข้อนี้ว่าเรากำลัง อยู่ต่อหน้าพระเจ้าเรากำลัง นมัสการสรรเสริญพระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เรากำลัง ประหนึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์คืออยู่ในสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้มีความสุขมีความชื่นชมยินดีจริงๆนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด